บักใหญ่อันนี้ โอ้ ตัวใหญ่อีหลี
ใส่คันเบ็ด จับเบิ่งคันเบ็ด
โอ้
เอาเดี๋ยว มันกินจังได๋ เอาเดี๋ยวจะว่าถืก จะได้จะว่าบ่ได้
บ่ได้เด้ ตัวสิตั๋วเฮา
ตั๋วจังได๋
ตัวใดกบ
โอ้โห หมาบ่มีเห่า
อะไรจะได้ บ่ตัวเราพอได้กินได้หั่นเฉย แม่นได้นี่
สบายดีพี่น้อง มาพ้อกันอีกกับบ่าวต๊อง โอ้ย หมากหนามแทงพี่น้อง เจ้าทับเจ้าเช็ดหยังหั่นบ่าวเสย บ่
ก็ขี้กระเดือน
<laughs> ไปเบื่อขี้กระเดือน <laughs> เฮ็ดแนวใดก็เจ้าเบื่อ
ใส่น้ำ บ่ ใส่คุ
เจ้าเฮ็ดแนวใดก็ เว้าเบิ่ง เจ้าเฮ็ดแนวใดเขาเจ้าเบื่อฮะ บ่
จะกวนไปวันนี้ครับ
ทับหมากหนามแทงพี่น้อง โอ้ย ไปใส่เบื่อขี้กระเดือน ใส่เบ็ดกบนี่ หมากหนามแทง
บ้านน้ำแทง หมากก็มีหมากน้ำแทง
บ่แม่น คือบ้านน้ำแทง
น้ำแทง เขาว่าบ่แม่นน้ำแทง บ้านหยังก็เขาว่าบ่แม่นบ้านน้ำไผ่ บ่แม่นบ้านน้ำแทง บ้านน้ำไผ่ ตรงนั้นเด้
บ้านน้ำเสียบ นี่พี่น้อง ทับให้มันแตกติสิ แล้วก็กองไว้ต่างหาก เอ้ย บัดนี้เอาไปใส่น้ำ ไปเบื่อขี้กระ ลองหดเบิ่งเถอะ
ออกน้ำเดี๋ยวดองไม่ใช่โคตรจำ
ใจเฮาหดบางยามันเผือดเนี่ย
เก็บมันไหม
หันหน้าหดไปวางหันเฉย หันหดไปวาง
ทะเบียนนั่น สีเจ็บเอากับพระเจ้า <laughs> มันทะเล โอ้ พอดีงามเลยทีเดียว
หากินแบบบ้านๆ พี่น้อง โอ้ บ่แม่นหากินขี้กระเดือนเด้อพี่น้อง สิเอาขี้กระเดือนไปใส่เบ็ด
นี่มันออกบ่ได้
ฟ้าวถอกหลายติ ถอกมาพี้นะ เรียบร้อยพี่น้อง บัดนี้ พี้ แซ่บๆโลดพี่น้องบ่ได้แล้วแดงแล้ว <laughs> ใส่เบ็ดหลอก ฝากเถิงผู้สาวทุกๆคนแหน่เด้อพี่น้อง อย่าปิดกั้นการมองเห็นของผู้บ่าวใส่เบ็ดกบแหน่เด้อพี่ ลองถามแม่เจ้าเบิ่งแหน่ คันลาวอยากได้ลูกเขยใส่เบ็ดกบ หรูใส่เบ็ดกบ ให้เจ้าแนมมาทางนี้แหน่เด้อ <laughs> ให้เจ้าเองนั่นแหละ บ่หล่อดอก แต่ใส่เบ็ดกบหมานพี่น้อง ว้าย <laughs> เร็วๆพี่น้อง มาถือเบ็ดให้แหน่ <laughs> กูว่าเบ็ดกูขาด เดี๋ยวพี่น้อง ใส่เลยนี่ <laughs> เบ็ดกบ ย่างมาถีบพี่กระตะกอก โอ้ย นี่แหละ แบบนี้แหละ คันแรกนี่แหละ กบมันก็สิย่างมาถึงเต้นจักจักจักมาพ้อนี่ โอ้ย แนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่หาก็บ่ได้กิน บ่มีเงินซื้อ ช่วงนี้แฮงคัก ช่วงวิกฤตโควิด โอ้ย ไปไสมาไสยากอีหลี คันบ่หาจั่งซี้ก็แม่นบ่ได้กิน นี่แหละ นี่
บังมือเฮาหน่อยหนึ่ง
สั่
นแฮงเติบมาแล้ว ย่างเลย ถือคุนี่ก็ถือสองมือบ่สั่น
บ่เป็นหยังพี่น้อง ปลาเข้าเจ้าของเอง นี่ใส่ว่าพี่ ย่างมาพี้ นี่พี่น้อง เดี๋ยวสิพู้นแหละ ใส่เบื่อสิเบิดนี่เหิงก็ดีพี่น้อง มื้อแลงจั่งไปมาลุ้นกันว่าสิเป็นจั่งใด ตอนนี้ก็ถือว่ามืดสมควรแล้วพี่น้อง ตามเวลานัดหมายบัดนี้ <laughs> ไปวะ เดี๋ยวถ่าก่อน เออ เฮาเบิ่งดังแรกก่อน เฮาใส่ โอ้ ยังยังอยู่พี่น้อง สงสัยเพิ่นบ่เห็นเด้อ ตาบ่ถึงแล้ว เบิ่งหลังต่อไปหลังที่สอง
ถือจะได้นี่
นั่น โอ้หมานอยู่พี่น้อง เอายับออกในไผ่
ตัวบักใหญ่เว้ย
คันเวทเตียงอยู่แงกๆ
ตัวบักใหญ่ตัวบักใหญ่ เอาของ
ใส่ของน้ำตัว โอ้ยทรงสิหมานอยู่พี่น้อง เบิ่งลีลาท่าที่ <laughs> มั่นใจว่าซั่นเหยียบแน่ติ ปะมันแปลนโพดมันสิสงสัย
เมืองนางที่สาม
คือจั่งเราใส่มานี่บ่เนาะหรือใส่จั่งใด
ถือตัวนี้
บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่
โอ้ถืองูแล้ว
โอ้เด้องูอิหยังวะ
สีทอง
โอ้หมานอยู่พี่น้องถูกงูเว้ย
เฮ้ย
โอ้เด้มันกินอิหยังวะ
กินกบนั่นแหละ
โอ้เด้ไปจับมันติ
มันถือกบแล้วมันจะกล้ากิน
เฮ้ยๆอย่าตี
นี่เห็นบ่ พูนพูนพูน
มัน
กบมันอยู่หม้องพูน
โอ้มันม้างออกมานี่พวกเราไปทางไผทางมัน <laughs>
มาบ้านจะเอาผ้าตัดออก เอาผ้าตัดออกแล้วปล่อยมันไป
โอ้ พี่น้องเอ้ยว่าสิหมานคักๆโอ้คันเบ็ดข้อยกงเฮ็ดส่งง่องเลย ไปย่างไปทางใหม่ บ่หมานแล้วเพิ่นตอนนี้ โอ้ จั่งใดจะว่าไปถูกงูพี่หาน่ะเอ้อแม่นบ่ถูกบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออหมานอยู่บัดนี้ แล้วว่าสิถูกงูอีกใส่ให้เบิ่งก่อน ตัวใหญ่ปานใด <laughs> ปลดเลย นี่แหละพี่น้องกบถูกเบ็ด ตัวใหญ่หรือตัวน้อย <laughs>
ของใหญ่กว่ากบ
สูงโพดว่าจะเคยใส่ขี้กระเดือน
มา เนี่ยก็หักก็อะไร
หันเด้อได้วางหันดังหนึ่ง
โอ้ดีจ้ะ
ใช่
ตัวบ่ใหญ่ปานใด
โอ้บ่ได้ยินเลยตัวนี้
เหยียดหมูกเว้ย
บ่แม่นกบกบ
กบบ่
เอ้อแมงไม้เข้าปากกู อ้าว แมงอิหยังมาใกล้คอกควายเขาเจ้า ป๊าดติโธ่
แมงเขาควาย
โอ้ ก็เฮ็ดดีๆ แหน่ติ ว่าคือมันสิบินขึ้นมาใส่นี่ เอ้ย เอาลงแหน่
เออ ใส่ส่ำนี้ แต่ว่าเฮา
บ่นะ เฮาใส่สูงกว่านี้ เฮาใส่ต่ำกว่านี้ อันใดเฮาใส่อยู่โคกได้หลังหนึ่ง สองเด้อ ใส่นะ โอ้ หมานอยู่พี่น้อง
หลังนั้นบ่ถืก หลังนั้นบ่
เบิ่ง ตัวใหญ่ส่ำใด <laughs> หลังนี้ดอนเด้อ ดอนถือว่าแปลว่ามีสัตว์มีหยังมากินเบิดแหละพี่น้อง มันบ่ถืก ถือว่ามันดอน เห็นแต่หมากเบ็ดเฮ็ดจิ๋วดิวอยู่ แม่นหยัง แม่นหยัง เจ้าบ่มาเฮ็ดของข่อยดอนวะ โอ้ ดอนอีกพี่น้อง จับออกแล้วมันสิเฮ็ดเบ็ดกูไป เออ เจ้านี่ ดอนพี่น้อง ให้ข่อยเอิ้นภาษาข่อยว่าดอนซะ <laughs> ต่อไป โอ้ หลังนี้อ่อนตอนเลยพี่น้อง โอ้ย ปลาเขาตีงเด้อ เห็นตีนอยู่ โอ้ หมานอยู่พี่น้อง อ๋อ ที่เถอะ
ตัวใหญ่เลย แม่นบ่คือตัวใหญ่นะ โอ้ ตัวใหญ่เลย
ใส่คันเบ็ด จับเบิ่งคันเบ็ด
โอ้
เอาเดี๋ยว มันกินจังได๋ เอาเดี๋ยวจะว่าถืกจังซี่ โอ้
เดี๋ยวมันกินตัวน้อย
แม่นว่ะ ตัวน้อยว่าอันนี้เนาะ
มันกินตัวน้อย
เอาสองแหละ
บ่ มันหมุนอะไรหรอก
หมุนบ่ ได้แต่ตัวใหญ่ ตัวน้อยบ่ได้
มันก็กินตัวน้อยเนาะ แต่ว่ามันอันนั้น เอาเนี่ย
โอ้ เหยื่อก็สิเบิดแล้วเนาะ
มีแต่ตัวน้อยๆ ได้ตัวใหญ่นี่หาจะใหญ่บ่ปานใด ใหญ่ตัวนี้
แปลงดี ถือว่ามาเลิกสมควร มาฮอดหลังสุดท้าย โอ้ ปลาเขามนเลยพี่น้อง ว่าไปไส โอ้ หนี โอ้ บ่ดิ้นเด้ โอ้ หลังสุดท้ายพี่น้อง โอ้ เสียดายเด้ อยากให้มีหลายๆ หลังนี่เด้ เบ็ดประมาณ <laughs> 80 ปลายหลัง เพื่อมาฮอดหลังสุดท้ายก็หมานขนาด เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่เถียงนาพี่น้อง มาฮอดเถียงนาแล้วพี่น้อง เออ นอนคักแท้นอนจ้ะ เออ นอนคักแท้ เบิ่งไปลุ้นกันในของ เสียจะได้จูไฟเว้ย โอ้ สมควรพี่น้อง มีแต่กบ ถอดเบิ่ง
บ่ได้เอา รอถ้าฝนตกจึงยังใหม่
โอ้ หมานอยู่พี่น้อง มีแต่กบ ยังมื้ออื่นเช้าพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าไปยามอีก หมานๆ พี่น้องเอ้ย ยามมื้อเช้า บ่ถืกหยังคันแดง เดี๋ยวไปลุ้นกันอีกจักหน่อย เห็นปลาเขาติงอยู่แยกๆๆๆ โอ้ นั่น คันนั้นก็ติงอยู่แยกๆๆ อีก โอ้ เลียนคันเลยพี่น้อง เอ้ยเอ้ยเอ้ย อย่าเฮ็ด เฮ้ย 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 สองโตเลยพี่น้อง โอ้ แถม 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 <laughs> ทองเอ้ย ไหลขึ้นนี่พี่น้อง ของนี่กำลังไหลเบิ่งเช้า อะไรนะ
ออกอีกแล้วฮะ
โอ้ หมานอยู่พี่น้อง
จะได้ยอมไปถือสองน้องวันนี้เนาะ
สมอยู่ เบ็ด 80 หลังปลาย 80 ปลายหลัง <laughs> โอ้ มักเบาแต่กลับคืน หมานๆ พี่น้อง ฝากช่องน้อยๆ แหน่เด้อ ไผเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ สบายดีทุกๆคน